เปลี่ยนประตูหน้าต่างให้ใหม่ทั้งหลังเราทำการเพิ่มห้องน้ำให้ หลังนี้มีข้อดีคือ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากหายไปนาน วันนี้อ้อมมีทาวน์เฮาส์ในย่านเลียบคลองสองค่ะซาฟารีเวิลด์นะ ไม่ใช่ลำลูกกานะคะ เลียบคลองสองค่ะ ก็มานำเสนอให้ทุกคนกันเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ ในโครงการหมู่บ้านมโนรมย์2นั่นเองค่ะ เข้ามาดูด้านในเลยค่ะว่าอ้อมรีโนเวทอะไรไว้ให้บ้าง หลังนี้นะคะของเดิมอ่ะก็คือจะเป็นทรงเดิมๆเลยข้างหน้าเนี้ยไม่มีอะไรอ่ะก็จะเป็นที่จอดรถแบบธรรมดา เป็นปูนธรรมดา อ้อมก็ทำการปูกระเบื้องให้ใหม่ ปรับพื้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำหลังคาโรงจอดรถไว้ให้ สามารถจอดรถในบ้านตรงนี้ได้ 1 คันนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีปั๊มน้ำแท้งน้ำนะคะ มีพื้นที่จัดเตรียมตรงนี้ไว้ให้แล้วอ่ะเรามีก๊อกน้ำมีท่อน้ำมีปลั๊กไฟสำหรับวางปั๊มน้ำแท้งน้ำเลย ถัดมานะคะเรามาดูด้านในกันค่ะ หลังนี้นะอ้อมเปลี่ยนประตูหน้าต่างให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ เราใช้ประตูบานใหญ่ก็คือแบบใช้เต็มพื้นที่แล้วก็เป็นบานแบบ2บานเท่านั้นนะ ก็คือได้พื้นที่ตรงนี้เข้ามาเลยนั่นเองค่ะ เวลาเราขนของเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราย้ายบ้านเราจะได้เอาของเข้ามาได้ง่าย ๆ นั่นเองค่ะ ตรงบริเวณนี้เป็นโซนห้องโถงห้องนั่งเล่นนะคะอ้อมก็ทำการปูกระเบื้องลายไม้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำ built-in ชั้นวางทีวีตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะ มีปลั๊กไฟสำหรับเสียบทีวีแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์แถมให้ก็คือเป็นชั้นวางทีวีตรงนี้ แล้วก็เป็นโซฟาตรงมุมนี้ให้นะคะ ใช้คุมโทนเป็น earth tone minimal เลยนั่นเองค่ะ สังเกตได้ว่า built-in ที่อ้อมตกแต่งนะ มีชั้นวาง built-in ตกแต่งไว้ให้ด้วย เวลาเราแบบตกแต่งบ้านตามเทศกาลอะไรเงี้ยเราก็จะมาตกแต่งตรงนี้ให้มีความเปลี่ยนแปลงของบ้านเล็กๆน้อยๆนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นชั้นวาง3ชั้นได้นะคะ แล้วก็ฝ้าเราทำฝ้าให้ใหม่ เป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ แล้วก็ทำฝ้าหลุมไว้ให้ด้วย ตกแต่งให้สวยงามนั่นเองค่ะ ตรงนี้บริเวณห้องน้ำด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำใต้บันไดค่ะนี่เลย เราทำการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ปูกระเบื้องนี้ให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้สุขภัณฑ์เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะเราทำเป็นโซนทานอาหารเราตกแต่งโคมไฟตรงนี้ให้แบบห้อยระย้าลงมาเวลาเรานั่งทานข้าว แล้วก็นี่เลยให้ดูว่ามันเปลี่ยนสีได้ไฟอันไหน อันนี้ผิดอัน <laughs> เราเปลี่ยนสีไฟให้ได้เลยนะคะนี่เลย เปลี่ยนมูดบ้านไปตามอารมณ์ที่เราอยากได้เลยนั่นเองค่ะ ตรงบริเวณนี้ตัวบ้านเนี่ยเขาจะสุดถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหมอ้อมก็ทำการต่อเติมขึ้นมา ตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่ง ถ้าใครดูอ่ะก็คือแบบมันเหมือนจะเป็นปูนใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกเศษกิ่งไม้ใบไม้มีต้นไม้ด้วย อ้อมก็ทำการตัดต้นไม้ออกวางระบบใหม่นะคะทำเป็นครัวตรงนี้ให้ ด้วยความที่พื้นที่หลังบ้านอ่ะมันค่อนข้างยาวอ้อมก็เลยอยากให้มีห้องนอนข้างล่างด้วยนั่นเองก็คือมีตรงนี้ห้องนอนด้านหลังเดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีตรงนี้นะคะเราก็ทำครัวมาเล็กๆน้อยๆนี่เลยแล้วเราทำกับข้าวก็คือพื้นที่ใช้สอยเราแบบพอดีพอดีเลยนะก็คือแบบทำครัวตรงนี้ล้างจานตรงนี้ได้พอดิบพอดีเลยนั่นเองค่ะมาดูห้องนอนบริเวณห้องนอนนะคะถ้าจะวางเตียงเฉยๆ5ฟุตได้นะแต่ว่าถ้าอยากมีพวกตู้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นเตียงไซส์เล็กนะคะก็คือ 3.5 ฟุตนั่นเองค่ะพื้นที่กำลังดีสำหรับใครที่อยู่กับพ่อกับแม่เนี้ยก็คือจะได้เช่นเดียวกันก่อนที่จะไปดูด้านบนนะคะหลังนี้มีข้อดีคือบันไดเป็นบันไดปูนอ้อมก็เลยทำการปูกระเบื้องให้ทุกขั้นไปเลยนั่นเองค่ะคุ้มมากแข็งแรงทนทานแน่นอนบริเวณด้านบนนะคะก็มีด้วยกันทั้งหมด2ห้องนอนซึ่งของเดิมเขามี2ห้องนอนอยู่แล้วแหละก็คือห้องนอนอ่ะมันจะแบบแค่ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็แบ่งปุ๊บตรงนี้เป็นห้องนอนเล็กนั่นเองเราทำการเพิ่มห้องน้ำให้เพราะว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีห้องน้ำด้านบนเราก็แบบทุบขยับขยายน่าจะมีรูปของเดิมอยู่เดี๋ยวโชว์ให้ดูตรงนี้นะคะแล้วก็เราทุบขยายมาเป็นห้องน้ำตรงนี้ให้เลยก็คือทำพื้นที่ห้องน้ำต่อให้ขยายมาใหม่ก็ไม่เล็กนะคะนี่เลยชักโครกวางตรงนี้เราทำการอาบน้ำตรงนี้ได้แบบสบายๆพื้นที่แบบเหมาะสมค่ะมาดูห้องนอนด้านหน้าก่อนค่ะได้ค่ะห้องนอนด้านหน้านะคะก็คือมันจะเล็กลงหน่อยแต่ยังใหญ่อยู่มีพื้นที่พอวางเตียง6ฟุตได้สบายๆวางตู้เสื้อผ้าวางโต๊ะเครื่องแป้งได้แบบเหลือเฟือเลยแล้วก็ยังมีระเบียงด้านหน้าให้ด้วยด้านหน้านี้เราก็ทำเป็นประตูบานใหญ่อย่างนี้เลยนะคะก็คือให้แสงด้านหน้าเข้ามาภายในห้องนอนได้แบบสบายๆนี่เลยบ้านหันทิศตะวันออกนะคะตอนนี้ก็จะไม่มืดนั่นเองค่ะแล้วก็หนีมาดูพื้นที่บริเวณระเบียงเลยแล้วก็ทำการตกแต่งให้สวยงามถ้าดูจากฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็จะเป็นระเบียงกั้นอยู่แค่ตรงนั้นใช่ไหมเราก็ทำการตกแต่งใหม่ก็ปูนอะไรตกแต่งตรงนี้เพื่อให้หน้าบ้านดูสวยงามสวยจริงไหมปุ๊บพาไปดูปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะมาดูห้องนอนสุดท้ายห้องนอนนี้เลยค่ะห้องนอนเล็กนะคะด้านบนก็คือมันก็จะเล็กลงหน่อยด้วยความที่เราขยายให้มีห้องน้ำเกิดขึ้นห้องนี้ก็จะเล็กลงไปแต่เราวางเตียง5ฟุตได้แบบสบายๆเลยนะคะก็วางเตียง5ฟุตได้แล้วก็ตู้เสื้อผ้าอีก1ตัวคิดว่ากำลังพอดีค่ะแล้วก็นี่หน้าต่างเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดอย่างที่บอกเลยนะคะโอเคสำหรับบ้านหลังนี้นะคะอยู่ในโครงการหมู่บ้านมโนรมย์2ค่ะถนนเลียบคลองสอง27นะคะอยู่ซาฟารีเวิลด์นะอย่าจำผิดนะไม่ใช่ลำลูกกานะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด 17.8 ตารางวาค่ะ3ห้องนอน2ห้องน้ำก็คือจากเดิม2ห้องนอนเราเพิ่มมาเป็น3ห้องนอนและจากเดิม1ห้องน้ำเราเพิ่มให้เป็น2ห้องน้ำคุ้มมากแล้วก็ราคาดีมากด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็การคมนาคมสะดวกสบายมากๆนะคะไปตลาดมีนบุรีก็ได้ไปกม.8 ก็ได้เช่นเดียวกันสบายมากถ้าใครดูคลิปนี้ชอบอยากนัดเยี่ยมชมหรือสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีทีมงานคอยตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ